สวัสดีครับ สวัสดีน้าๆนักตกปลาทุกท่านครับ ก็วันนี้เหยื่อที่ผมใช้ครับ ก็เป็นเขียดจั๊มนะครับ เขียดจั๊มน้าเป็นหนึ่งครับ มีเสียงครับ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับ เสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก รูปร่างรูปทรงก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ครับ การผูกสายของผมก็ ลักษณะ แบบนี้นะครับ ส่วนสายช็อคแล้วก็สาย PE ครับ ผมจะต่อแบบนี้นะครับนั่นนะ ลักษณะนะครับ ผมต่อแบบนี้ครับ มองเห็นกันหรือเปล่านะครับ ผมทำคลิปแนะนำไว้แล้วครับ การต่อสาย ก็สำหรับ หมายตรงนี้ครับ เป็นหมาย ริมทางรถไฟครับ นั่นนะ นี่ครับ ก็มี ใครก็ไม่รู้ครับมาลอกไว้ ครับลอกหมายไว้ ก็สวยเลยครับ มีดักปลาด้วยครับ เป็นไซครับดักปลา ลอกไว้หมายสวยครับ เดี๋ยว ติดตามชมครับนะนะเราดูผลงานครับ สวัสดีครับ หมายสวยมากครับ เดี๋ยวลองดูครับนะนะ ว้าว สุดยอดครับ โอ้น่ามีตัวครับนะ ไม่รู้ว่าเขาลอกไว้ทำอะไรนะครับ <coughs> ติดนะครับนะ กัดดูครับตัวนี้โอ้โหครับ สุดยอดครับนะ ไม่รู้ว่านาเห็นตอนกัดกันหรือเปล่าครับ โอ้โหครับ สุดยอดครับ ทำงานอีกแล้วครับ เขียดจั๊มครับน้าเป็นหนึ่งครับโอ้โหติดนิดเดียวครับนะติดนิดเดียวครับ เขียดจั๊มน้าเป็นหนึ่งครับสุดยอดอีกแล้วครับ